สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาอามีเรียไปโรงเรียนเป็นวันแรกนะครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องอามีเรียไปอาบน้ำก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้อามีเรียก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างครับ ก็จะมีที่นอนใช่ไหมลูก ใช่ไหม แล้วก็มีหมอนในตัวใช่ไหม แล้วก็มีน้ำ แล้วก็ในกระเป๋าหนูมีอะไรครับ ไหนเปิดกระเป๋าดูซิ ในกระเป๋าหนูมีอะไรบ้าง หนูเปิดดูซิวันนี้เตรียมอะไรไปโรงเรียนบ้างในกระเป๋าอะเปิดซิปเป็นไหม
เค้กค่ะไอติม
มีอะไรนะ
ไอติม
ไอติม ไอติมอะไรอะลูก
ไอติมที่หนูซื้อมา
ไอติมที่หนูซื้อมา
จากที่บอกว่ามันไม่พา
อืม แล้วก็มีนมเปรี้ยว
โอ้ยเอาไม่ออก
มีนมเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่เปรี้ยว
ไหน นมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง
เนี่ยวิตามินซี
วิตามินซีหนึ่งอัน
ยายาอันนี้เขากด
โอเค อ่ะ เก็บนมเปรี้ยว เก็บได้ไหม อ่ะ เก็บเลย เก็บดีๆ ไหนเรามาเปิดกระเป๋าดูซิว่าในกระเป๋ามีอะไร ในกระเป๋าก็จะมี
ขนม
ขนมหนึ่งถุง แล้วก็ผ้าอ้อมหนึ่งผืน แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้อะไร
โอ้ยอันนี้เข้าก่อน
อย่าพึ่งสิลูก ก็ชุดหนึ่งชุดใช่ไหม ชุดหนึ่งชุดแล้วก็อันนี้มีอะไรแปรง
น้ำ กับน้ำแปรง
แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ก็สมุดหนึ่งเล่ม โอเค แล้วปากกาดินสอเอามาไหม
อืม
อยู่ไหนปากกาดินสอ ได้เอามาไหม หืม มีไหม ชุดไงลูกไว้นอน
ทำไมบอกว่าต้องเอาไปด้วยอ่ะ
อืม ดินสอ ดินสอของอะไร ดินสอเจ้าหญิง หืม
ทำไมไม่ใส่อะไรไปด้วยอ่ะ
ชอบไหมดินสอเจ้าหญิง หืม เอามา เอามาเก็บที่เดิม
เอาของเล่นไปด้วยไหม
เอามาเก็บที่เดิมเดี๋ยวหาย เก็บไปที่เดิมนะ
เอานี้ไปด้วยวันนี้หนูจะแบ่งเพื่อน
อ่า ใส่ไป ใส่นี่ใส่ข้างหน้านี่ใส่เลย
เรียนนั่งดีๆค่ะ
นี่แต่
ใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้าครับ
น้องนั่งดีๆค่ะ
ตรงนี้ก็ได้นี่ จาก
น้องนั่งดีๆค่ะ
ตรงนี้
ครับ
ฮะ
วันนี้หนูไปโรงเรียนแล้วหนูจะร้องไห้ไหมครับ
หรอ
ร้องทำไมอ่ะวันนี้ก็ไปหา teacher และเพื่อนๆไง
มันหนูที่อยู่กับว่าหมามี
หรอ ไม่ต้องร้องหรอกแป๊บเดียวเองเดี๋ยวป๊าป๊ากับหม่ามีก็ไปรับแล้ว ใช่ไหม ได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเคสู้ๆนะคะ ไปเราไปขึ้นรถกันไปเตรียมของสะพายกระเป๋าด้วย สะพายเป็นไหมกระเป๋าอะสะพายยังไงหนักไหม อืมโอเคเอาลุกขึ้นก่อนสิ
หนักมากนะ
โอ้หนักใช่ไหมโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าถือให้ก่อนนะโอเคไหม โอเค
ได้แล้วค่ะ ใจเย็นๆอ่ะดึงใหม่อีกทีนึงได้ไหม อืม ใส่รองเท้าค่ะ แปะแปะง่ายๆลองดูก่อน ตั้งลงสวมเข้าไป ดึง แล้วก็เหยียบ อืมโอเค เอเลยกระเป๋าหนักเหรอคะ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ
ป๊าถามอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้จะร้องไหมครับ
ไม่หรอก
โอเคไม่ร้องนะครับชูนิ้วด้วยสู้สู้ สู้สู้ๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะร้องไหมวันนี้ นี่เป็นการมาเรียนซัมเมอร์นะครับ ปรับพื้นฐานครั้งแรกของอามีเรียเลยนะครับ ไปโอ้ยถือของหนักมากเลยอะ ฮะ ไปสวัสดีครูด้วยลูก นี่ค่ะ ไป
ว่าแม่ลืมเอาแก้วน้ำน้องมาเดี๋ยวแม่ คุณแม่ไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวคุณครูเขาให้น้องขวดน้ำเดี๋ยวมีขวดใหม่ให้น้องวันนี้น้องเพิ่งกิน อ่าเขาจองไปอ่ะ ได้ค่ะ
เรียครับ เรีย บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมารับนะครับ
วันแรกปะคะหรือว่าวันแรกเหมือนกัน
คนครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเลิกเรียนของน้องอามีเรียแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องอามีเรียกันนะครับทุกคน
แล้วภาษาจีนได้แนะนำตัวไหม
ลูกสาว อัสสลามุอะลัยกุม สาวมองหน้าป้าหน่อย ลูกสาว สาว
เป็นไงบ้างคะ
หนูร้องค่ะ
หนูร้องตอนไหนอะคะ
ร้องค่ะ ตอนที่คุณครูอยู่ค่ะ
ครูดุไหม ดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะ
คุณครูใจดีเหรอคะแล้วเพื่อนน่ารักไหม
ไม่น่ารัก
เพื่อนแบ่งของเล่นไหมคะ แบ่งเหรอคะแล้วหนูได้กิน
แต่เพื่อนไม่แบ่งกระเป๋าหนูเลยอ่ะ
กระเป๋าอะไรอะคะ
กระเป๋าเจ้าหญิงเพื่อนไม่แบ่งอ่ะ
เพื่อนเอาของหนูไปเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนคิดว่า ของตัวเอง
อ้าวเหรอแล้วหนูบอกคุณครูไหมคะ
เพื่อนไม่กลัว
แล้วไม่แล้วหนูบอกคุณครูไหมอะ
หนูก็ร้อง
หนูก็เลยร้องไห้เพราะเพื่อนแย่งของหนูไปเหรอ เพื่อนแค่คิด คิดว่าเป็นของเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเข้าใจผิดใช่ไหมคะ แล้วก็ก็หายโกรธเพื่อนไหม ไม่ได้โกรธเพื่อนใช่ไหมคะ โอเค
แล้ววันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างลูก
ทำอะไรบ้างคะ
เล่นของเล่นสอน คุณครูยังไม่ได้สอนว่าว่ายน้ำ ฝึกเล่นของเล่นเลย
เหรอ
ไม่เล่นของเล่นเหรอ
แล้วมีของเล่นอะไรบ้างอ่ะ
อืมยังไม่ได้ให้ ให้สไลเดอร์ถูดน้ำชิงช้า
อื ม แล้วคิดถึงป๊าป๊าไหม
ไม่ที่มันไม่บอกว่าที่ถึงมันไม่บอกว่า
คิดถึงแล้วน้องทำยังไง
ทำยังไงก่อนคิดถึงทำไงก่อน
ทำยังไงกันนี้ ทำไงคะ ทำไงอ่ะเอ้า
คิดถึงทำไงอืม
ไม่จุ๊บกันเลยเหรอ
คิดถึงทำไง
อืม
ไม่จุ๊บกันเลยเหรอ
อืม
อื้อหือคิดถึงกันอื้อหือให้ป๊าจุ๊บบ้าง ป๊าจุ๊บบ้าง อื้อหือเก่งมากเลยอะ มีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ หนูจำชื่อเพื่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได
แล้วเพื่อนมีถามชื่อหนูไหม
้ คุณครู
คุณครูบอกว่าอะไร
ชื่ออะไรคะ
แล้วหนูบอกว่าอะไร
ชื่ออามีเรียตอนที่ให้ขนมไง ที่ให้ขนมหนูก็กินขนมกับเพื่อนแล้วก็คุณครูบอกว่าชื่ออะไรคะ ก็บอกว่าชื่อเด็กหญิงตุ๊กตาค่ะ มีด้วย
เก่งมาก แล้วเพื่อนแล้วคุณครูมีใครชมหนูไหม
เฮ้ย
<laughs> ถ้าว้าว
ว้าว
วันนี้หนูนอนเยอะไหมล่ะ นอนเยอะไหมอ่ะ หนูง่วงไหม เพื่อนนอนมีเพื่อนคนไหนไม่นอนบ้าง
ว้าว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 
มีเพื่อนคนไหนไม่นอนบ้างคะ มีไหม
นี่ไม่มีหรอก
นอนกันหมดเลยเหรอ
ใช่
แล้ว มีเพื่อนคนไหนดื้อบ้าง มีไหม
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ผู้ชายที่อยู่ข้างๆหนูหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ที่ชอบดื้อ
ดื้อเลยเหรอ แล้วโดนคุณครูดุไหม
ดุ
แล้วดุด้วยเหรอ
ดุเพื่อน
ดุเพื่อนเหรอ คุณครูให้หนูเริ่มเขียนหนังสือยังหรือยังแค่เล่นอย่างเดียว
เล่นอย่างเดียว
เล่นอย่างเดียวก็หมดเวลาละหมดเวลา
คุณครูไม่ให้หนูเอาตุ๊กตาช้างด้วยเพราะหนูอยากไป เรียน
ตุ๊กตาแมวเหรอหรือตุ๊กตาของคุณครู
ตุ๊กตาโรงเรียนตุ๊กตา ตรง ที่ลอย มันมีที่ลอยเม็ดเม็ดด้วย
อ๋อ
ที่ลอยเม็ดเม็ดอะ
หนูว่าชอบไหมหนู หนูเล่นกับเพื่อนไหมล่ะคุณครูคุณครูว่าหนูที่หนูนั่งขาแบะหรือเปล่า
ยังไม่ได้นั่งค่ะแบะ
เก่งมากอะ
คุณครูให้นั่งแบบนี้ได้ด้วย
ใช่นั่งเก้าอี้ไหมมีเก้าอี้ไหมเหมือนบ้านเราไหม
นี่
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
วันนี้เล่นเหนื่อยไหม
เหนื่อยชิ
เหนื่อยเหรอ แล้วพรุ่งนี้มาอีกไหม
มาอีกนี่หนูจะลองเนี่ย
มันจะร้องไหมทำไมอ่ะ
ตอนที่หนูโตหนูไปโรงเรียนมาได้
ใช่ถ้าโตก็ไม่ต้องร้องไง โตแสดงว่าเราเก่งแล้วไงเราก็ไม่ต้องร้องไห้แล้ว ใช่ไหมคะ
ที่หนูฝึกออกมาแล้วหนูก็โตแล้วพูดได้ไม่หลงเลย
เก่งมากค่ะ
หนูก็ไปโรงเรียนบังได้
จริงด้วย หนูมีอะไรอยากเล่าให้ฟังอีกไหมคะ มีมีเพื่อนทั้งหมดกี่คนจำได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ายี่สิบ
ยี่สิบเลยเหรอ ว้าว คุณครูสอนนับเลขเหรอคะ เก่งมาก เอ็ดสิบสองเลยใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกไหมคะ ฮะ มีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อเรากันค่ะ
มีเดียมีเดียรู้ไหมคะหมอมีอ่ะ เห็นมีเดียเดินไปเข้าแถวกันด้วยแหละ
เห็นอะไร
เห็นมีเดียเดินไปเข้าแถวกับเพื่อนนะมีเดียเก่งมาก
ไม่อะ
ก็มีเดียเก่งไง
แล้วหนูกินข้าวด้วยไหมแบบนี้
กินเยอะไหมคะ
หนูกินข้าวเยอะแต่หนูว่าหนูอิ่มแล้ว
หนูก็บอกคุณครูเหรอ
ใช่
แล้วหนูเข้าห้องน้ำหนูบอกคุณครูไหม
บอก
แล้วคุณครูคุณครูให้หนูฉีดเองไหม
ให้ฉี่เองแต่ คนเล็กอะ ไม่ฉี่เอง
เด็กๆเหรอ
แต่เด็กเล็กให้คุณครูฉี่ ตอน
เป็นเป็นที่นั่งเด็กไหม
ไม่ใช่ที่นั่ง ที่นั่งผู้ใหญ่
แล้วหนูนั่งได้เหรอ
ที่นั่งเด็กโต
แล้วหนูนั่งได้เหรอคะ มีเก้าอี้แบบบ้านเราไหม
นั่งนะ เหนื่อย
มีมีที่นั่งแบบบ้านเราเหรอ
ไม่เหมือน
คุณครูอุ้มขึ้นเหรอ
ไม่ใช่หนู ไปหนูไปฉี่
ก็เก่งแล้วนะสิ
ไม่เข้าใจ แต่เพื่อนคน
ดูไหม แต่เพื่อนอะไรคะ
แต่เพื่อนคนเล็กน้องคนชื่อว่าน้องคนเล็ก
น้องคนเล็กทำไมคะ
ให้ คุณครูพาไม่ให้ ฉี่ไม่ฉี่เอง
เพราะน้องยังเล็กอยู่ไงใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณครูเลยต้องพาไปฉี่ให้ แต่ถ้าน้องโตเท่าหนูน้องก็ฉี่เองได้ใช่ไหมคะ แล้วน้องก็จะเก่งแล้ว จะเก่งเหมือนหนูแหละ หนูเก่งไหม ถามว่าว่าหนูเก่งไหม
เก่งครับ
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ร่วม